ละครสั้นชุดฟ้ามีตา ตอน ผู้หญิงก็มีสิทธิ์เลือก บุ๋ม เราไปเสม็ดกันไหม ไม่เอาล่ะ ไปเสม็ดกลัวเสร็จทุกราย ทำอย่างกับเราสองคนไม่เคยมีอะไรกันอย่างนั้นแหละ ไปเที่ยวด้วยกันนะ อ่านหนังสืออ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ไปก็ได้ แล้วต้องขอแม่ไหมอ่ะ ไม่ต้องขอหรอก บุ๋มโตแล้ว มีสิทธิ์เลือก อยากไปก็ไป มันเป็นสิทธิ์ของบุ๋มอยู่แล้วนี่ ทำไมจะต้องขอ ดีจ้ะ ชีวิตเป็นของเรา เราก็ใช้ให้เต็มที่ ทำไมต้องให้คนอื่นมาบงการด้วย เนอะ ถูกแล้วละจ้ะโก้ ชีวิตเป็นของบุ๋ม ชีวิตเป็นของโก้ เราสองคนอยากจะทำอะไรเราก็ทำ สนุกให้เต็มที่ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเรามาจูบกันดีไหม โอ้แบบนี้แหละ ที่เราต้องการล่ะ ตาย มาจูจีกับผู้ชายหน้าบ้านไม่อายใคร ไม่กลัวอับอายขายขี้หน้าไปถึงแม่เหรอฮะนางบุ๋ม นึกว่าใคร ป้านางนี่เอง มาเผือกอะไรด้วยล่ะ เรื่องของเด็กๆ ตาย นางนี่ บอกเตือนดีๆ มีแฟนตั้งแต่เรียนยังไม่จบแบบนี้ ระวังเถอะ จะท้องไม่มีพ่อ ถึงฉันจะท้อง ฉันก็ไม่เอาลูกไปให้ป้านางเลี้ยงหรอก เพราะฉะนั้นอย่ามาเผือก นางบุ๋ม พ่อแม่แกไม่สั่งสอนหรือไงฮะ พูดจากับผู้ใหญ่ก้าวร้าวจริงๆเชีย บุ๋มเป็นเด็กสาววัย 20 ปี ถือว่าโตเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่ง กำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ปี 2 เธอมีความคิดความอ่านที่ไม่เหมือนใคร เพราะถือว่าตัวเองมีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชาย สิทธิในร่างกายของตัวเอง เธอคบกับผู้ชาย เปลี่ยนผู้ชายเป็นว่าเล่น ใครบอกใครสอนก็ไม่ฟัง แต่ข้อดีของบุ๋มก็คือ หญิงสาวเป็นคนเรียนเก่งมาก ได้เกรด A ทุกวิชา นี่จะไปเสม็ดกับโก้จริงๆเหรอลูก มันไม่ดีมั้ง เป็นผู้หญิงมีแต่เสียกับเสีย เสียตรงไหนแม่ ผู้หญิงกับผู้ชายมันก็คนเหมือนเหมือนกัน ถ้าบุ๋มเสียโก้ก็ต้องเสีย ถ้าโก้ไม่เสียบุ๋มก็ไม่เสียนะแม่ จะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะลูก เราเป็นผู้หญิง ใครเห็นจะถูกมองไม่ดี เวลาผู้หญิงกับผู้ชายไปไหนมาไหนด้วยกัน ผู้ชายไม่เคยถูกมองไม่ดีหรอก คนอื่นเขาก็มองผู้หญิงไม่ดีทั้งนั้น ก็นี่แหละแม่ที่บุ๋มอยากจะเปลี่ยนความคิด นี่มันร่างกายของบุ๋ม ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ผู้ชายมีเมียก่อนแต่งเป็นสิบสิบคนได้ ไม่มีใครว่า แล้วทำไมผู้หญิงจะมีไม่ได้ ผู้ชายมีเมียน้อยได้ ผู้หญิงก็มีสามีน้อยได้เหมือนเหมือนกัน สักวันเถอะแกจะรู้ว่าผู้หญิงมันเสียเปรียบผู้ชายทุกประตูไม่ใช่ว่าจะสนุกสนานกันได้เท่าไหร่ก็ได้นะลูก คนเป็นแม่อ่อนใจแต่บอกก็แล้วสอนก็แล้วลูกก็ไม่เคยฟังเลย เท่ากันสิแม่โอ๊ยแม่ไม่ต้องมายุ่งกับบุ๋มหรอกบุ๋มโตแล้วเรียนก็เก่งเกรด A ทุกวิชาสมัยเรียนมัธยมก็เกรด 4 ตลอดถึงบุ๋มจะมีแฟนมีผู้ชายหลายคนแต่บุ๋มก็เอาตัวรอดได้ไม่ทำให้แม่เดือดร้อนขายหน้าหรอกนะ เออฉันจะรอวันที่แกสำนึกได้คนนิสัยอย่างแกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรอก ไม่มีวันนั้นหรอกแม่คนอย่างบุ๋มจะต้องเรียนจบมีอนาคตที่ดีมีการงานที่ดีแม้ว่าบุ๋มจะผ่านผู้ชายมาหลายคนก็เถอะ แล้วบุ๋มก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นถือว่าตัวเองเรียนเก่งเอาตัวรอดได้ไม่เคยอยู่ในกฎระเบียบและวันนี้ถึงขั้นไปสักลาย บุ๋มทำไมสักลายเต็มแขนแบบนี้แบบนี้ใครเขาจะรับเข้าทำงานเลยลูก ทำไมคะแม่งานมันขึ้นอยู่กับรอยสักเหรอคนมีรอยสักทำงานได้ไม่ดีเท่ากับคนไม่สักเหรอแม่ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นแต่มันมองแล้วไม่สุภาพนายจ้างบางคนเขาก็ไม่ชอบ บางคนเห็นรอยสักยังไม่ได้ทำให้ทดลองงานเลยเขาก็ไม่รับแล้ว บุ๋มทำงานนี่คะ ไม่ได้เอารอยสักมาทำถ้าเขาไม่จ้างเพราะรอยสักถือว่าพลาดที่เขาจะไม่ได้พนักงานดีๆอย่างบุ๋ม โอ้ยฉันละเหนื่อยใจไม่คุยกับแกแล้วจะไปไหนก็ไปเถอะไป ร่างกายบุ๋มชีวิตบุ๋มบุ๋มจะทำอะไรกับมันก็ได้ค่ะ บุ๋มบอกแล้วเดินหนีคุณเป็นแม่ได้แต่อ่อนอกอ่อนใจ แล้ววันหนึ่งบุ๋มก็พบว่าตัวเองตั้งท้องและไม่รู้ว่าท้องกับใครเพราะมีผู้ชายหลายคนเธอบอกกับแฟนคนปัจจุบันว่าตัวเองท้อง ก็บุ๋มท้อง แล้วมาบอกฉันทำไมอ่ะ เอ้าพูดจาสุนัขสุนัขแบบนี้ได้ไงเราเป็นแฟนกันนะฉันก็ต้องท้องกับเธอสิ เธอนอนกับผู้ชายหลายคน แล้วมาบอกว่าฉันเป็นพ่อคนเดียวได้ยังไงฉันไม่เอาหรอก นี่นายจะปล่อยให้ฉันท้องโยอยู่คนเดียวส่วนนายลอยตัวไปเรียนไปทำงานและคบคนอื่นๆไปเรื่อยๆแบบนี้หรอ ช่วยไม่ได้เธอมันใจง่ายเองไม่มีผู้ชายคนไหนที่อยากได้ผู้หญิงใจง่ายนอนกับผู้ชายง่ายๆอย่างเธอหรอก เฮ้ยกล้าด่าฉันเหรอไหนบอกว่ารักฉันนักรักฉันหนาคอยดูนะฉันจะไปบอกแม่นายว่าฉันท้อง บอกเลยแม่ฉันไม่เอาหรอกให้ตายยังไงเขาก็ไม่เอาลูกสะใภ้อย่างเธอหรอกเธอมันเหลวแหลกใจแตก ว่าแล้วบุ๋มก็เอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ของโก้แต่แม่ของโก้โวยวายลั่น โอ๊ยตายแล้วอยู่ๆมาคิดตู่ว่าลูกชายฉันไปทำเธอท้องหูยฉันก็ได้ข่าวมานะยะชาวบ้านเขาเนี่ยลือไป3บ้าน8บ้านว่าเธอน่ะมันใจง่ายคบกับผู้ชายมากหน้าหลายตาแล้วอยู่ๆมาตู่ลูกชายฉันคนเดียวฉันไม่เอาหรอก แต่ระหว่างที่บุ๋มคบกับโก้บุ๋มไม่เคยมีใครเลยนะคะบุ๋มมีเขาคนเดียว แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไงล่ะอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหรอกคนเคยเหลวแหลกมาก่อนใครจะไปเชื่อล่ะฮะ นี่สั่งสอนลูกภาษาอะไรอ่ะไม่รับผิดชอบผู้หญิง อะไรเธอเป็นคนร่ำร้องเปล่าเปล่าเปล่าเองไม่ใช่หรอว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันสิทธิเท่าเทียมกันในเมื่อมีสิทธิเท่าเทียมกันเธอจะให้ลูกชายฉันรับผิดชอบหาอะไรล่ะจ๊ะ บุ๋มพูดอะไรไม่ออกเพราะตัวเองก็เคยลั่นวาจาแบบนั้นเอาไว้เหมือนกันว่าผู้หญิงกับผู้ชายมีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่หญิงสาวเองก็ไม่ยอมแพ้พยายามหาพ่อให้ลูกคราวนี้เลือกผู้ชายมีอายุแต่ผู้ชายทุกคนก็เห็นเธอเป็นแค่ของเล่นพอรู้ว่าเธอท้องก็รังเกียจ เสี่ยในเสี่ยบอกว่ารักไงรักบุ๋ม ทำไมเสี่ยถึงทิ้งบุ๋มล่ะ ฉันไม่รู้นี่ว่าเธอท้องน้อยคิดจะเอาตัวเองมาย้อมแมวขายหลอกว่าเด็กในท้องเป็นลูกฉันใช่ไหมฉันไม่ได้โง่นะเว้ย แต่เสี่ยคะถึงบุ๋มจะท้องมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความรักของเรานี่คะลูกก็อยู่ส่วนลูก ใครจะไม่เกี่ยวเธอก็จะมาผลาญเงินฉันเอาลูกเธอมาผลาญฉันอีกไม่เอาหรอกไปไป ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย บุ๋มร้องไห้เสียอกเสียใจไปหาผู้ชายคนไหนก็โดนปฏิเสธหมด จะไปทำแท้งท้องก็โตขึ้นเรื่อยๆเมื่อหมดหนทางหญิงสาวจึงกลับมาหาแม่ แม่ ไม่มีผู้ชายคนไหน รับเป็นพ่อของลูกในท้องบุ๋มเลยทำไมแม่บุ๋มไม่ดีตรงไหน นี่แหละคือสิ่งที่แม่พยายามจะบอกบุ๋มตลอดเวลา ผู้หญิงกับผู้ชายถึงมันจะมีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่เกิดกรณีแบบนี้ธรรมชาติก็สร้างให้ผู้หญิงเสียเปรียบผู้ชายอยู่วันยังค่ำผู้ชายมันท้องไม่ได้ผู้หญิงมันท้องได้ลูกก็ต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเราก็ต้องรับผิดชอบเขาเมื่อทำให้เขาเกิดมาแล้ว เอาล่ะ ลูกของบุ๋มแม่จะช่วยเลี้ยงแต่แม่ไม่ได้เลี้ยงให้เลยหรอกนะบุ๋มควรจะได้รู้ว่าการเป็นแม่มันเป็นยังไงสิ่งที่ต้องรับผิดชอบผลพวงของการรักสนุกมันเป็นยังไง บุ๋มไปเรียนแล้วกลับมาเลี้ยงลูกช่วงที่บุ๋มไปเรียนแม่จะเลี้ยงให้เมื่อเลิกเรียนกลับมาก็มาดูลูกหาเงินเลี้ยงลูกไปทำงานพิเศษเอาไอ้ความรู้ความสามารถเกรด 4.00 ของแกนั่นแหละ ไปสมัครงานแล้วเอาเงินมาเลี้ยงลูกของแกซะ แม่ นี่คือการสั่งสอนของแม่แม่ควรจะสอนแกแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เอาล่ะในเมื่อแกมีสิทธิในร่างกายของตัวเองก็จงใช้สิทธิในสมองของแกไปหางานทำเพื่อที่จะมาเลี้ยงลูกในท้องแกเนี่ย แม่ของบุ๋มต้องทำใจแข็งเพื่อสั่งสอนลูกตัวเองและสุดท้ายเมื่อบุ๋มได้ลองเลี้ยงลูกเธอก็ได้รู้แล้วว่าแม่รักเธอแค่ไหน หญิงสาวหันกลับไปตั้งใจเรียนหลังเลิกเรียนก็ไปทำงานเป็นพนักงานล้างจานบ้างขายของที่ห้างสรรพสินค้าบ้างเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อแพมเพิร์สซื้อนมให้ลูกจึงเพิ่งรู้ว่าการมีลูกคนหนึ่งไม่ง่ายเลย แต่สุดท้ายด้วยความสำนึกดีหญิงสาวก็สามารถเรียนจบมีการงานทำดีๆได้ ทำให้คนเป็นแม่รู้สึกดีใจ ต่อจากนี้บุ๋มก็คงจะไม่ร่ำร้องเรื่องสิทธิเท่าเทียมกันอีกแล้ว จบไปแล้วนะคะสำหรับละครชุดฟ้ามีตาตอนนี้ค่ะ เป็นละครสะท้อนสังคมที่ทำออกมาในรูปแบบของเกม The Sims นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ